ทั้งสองเรื่องเลยครับ
ทั้งสองเรื่องเลยนะเรื่องอะไร
ทั้งละครชุดภารกิจรักก็คือเหนี่ยวหัวใจสุดไกลปืนนี่ก็เป็นทหารบกนะครับพอเป็นทหารบกเนี่ย คุณก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า มันก็ต้องไปอยู่ในป่าเขา ซึ่งต้นไม้คงไม่ได้แบบชุ่มชื้นเนาะป่าไผ่นะ แล้วก็ถ่ายกันกลางแจ้งใส่ชุดทหารนะครับ
ใส่ชุดทหาร
แล้วก็โอ้โหลบกันอยู่กลางแบบ กลางดินกินกลางทราย อันนี้แน่นอนโดนแดด
ใช่
แล้วก็อีกเรื่องนะสัมปทานหัวใจเนี่ย
ใช่
ก็ไปอยู่ตามเกาะเนาะไปอยู่ตามถ้ำรังนกนะไปอยู่กลางทะเล
ทะเล
ไปอยู่ริมชายหาด ถอดเสื้อเดิน
ถอดเสื้อด้วย
บ้าป่ะเนี่ยบ้าป่ะเนี่ย
ไม่ร้อนเลย
คือในเรื่องนี้คือเหมือนกับว่าแบบน้อยชิ้นนะ แต่ว่าไม่ได้แบบถอดเสื้อตลอด ก็จะแบบใส่เป็นเสื้อยืด
เสื้อกล้าม
เสื้อกล้ามบ้างเสื้อเชิ้ตแต่ว่าจะไม่ได้แบบแต่งตัวเยอะ เพราะว่าเราอยู่ในเกาะเนาะคงไม่ได้แบบต้องมาดูแลอะไรให้แบบดูดีแต่ก็แบบดูเป็นบุคลิกง่ายๆเซอร์ๆครับ ก็คิดว่าน่าจะต้องโดนแดดแน่นอน
ไปดูสถานที่ถ่ายทำมาหรือยังครับ เกาะเกิดอะไรเล็งเล็งที่ไหน
เขาก็ดูไว้เยอะแล้วฮะ
ที่ไหนฮะภาค
น่าจะเป็นฝั่งอนามันนะครับแล้วก็
โอ้สวยงาม
ก็ดีครับก็จะพยายามทำทุกเรื่องให้แบบ มีภาพที่แปลกใหม่สวยงามประเทศไทยเราเนาะ
อืม
เรียกว่าถูกใจไหมคะเพราะพี่เวียชอบไปเที่ยวชอบลุยๆอยู่แล้ว
เข้าทางเลยอ่ะ
เข้าทางตั้งแต่รายการแล้วตั้งแต่รายการตั้งแต่ละครเนี่ยเหมือนกับแบบ เหมือนเหมือนเอาใจผมเลยฮะ แบบเออพี่เวียชอบหนีเที่ยวใช่ไหมไม่ชอบให้คิวหรือเปล่า พวกหนูก็เลยให้ละครที่แบบพี่เวียได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวป่า
อืม
ครบเลยครับ
อย่างการถ่ายทำเป็นไงถึงไหนแล้วคะ
สนุกแน่นอน
ดีฮะก็จริงๆแล้วเพิ่งเริ่มทั้งสองเรื่องครับ ก็คงได้แบบช่วงปลายปีเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ดูละครเรื่องอื่น ๆ ที่สนุกมากๆเหมือนกันของทางช่องเจ็ด
เรื่องอะไรคู่ซ่า
คู่ซ่าก็สนุกครับ ทุกเรื่องฮะที่กำลังเจาะคิวรอ on air ตอนนี้ร้อยห้าสิบกว่าเรื่องของเรา
เรียกว่าเห็น
สนุกทุกเรื่องฮะ
จะเห็นหน้าพี่เวียทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าต่อเลย
ละครแน่นอ่ะ
ละครแน่นมาก
แน่นไหม
แน่น
พอได้อยู่นะ
อืม แน่นอ่ะ
ก็ดีครับ ดีกว่าไม่มีครับผม
นอกจากละครก็เห็นพรีเซนเตอร์ก็เยอะเหมือนกันนะปีนี้
เออ
ก็
งานแน่นนะปีเนี้ย
ดีไหมฮะ
ดี
ครับ
ดีดี
ดีครับก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้รับโอกาสเยอะมากแล้วก็อาจจะด้วยว่าเราก็ได้ทำอะไรเยอะเนาะอ่าคนส่วนใหญ่ก็ได้เห็นว่าว่าเราก็ ยังใช้ชีวิตแบบมีความสุขเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละผลิตภัณฑ์ ซึ่งเขาก็เห็นว่าเหมาะที่จะใช้ใช้เราอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ก็เลยได้เห็นบ้างว่าว่าก็มีพรีเซนเตอร์บ้างนะครับ ก็ดีครับก็จะได้นะ
หาเงิน
อาหารเงินแบบ
ไป
เที่ยว
แต่ง
ฮะ
แต่งงานขอสาว
อุ้ยอันนั้น อันนั้นไม่ต้องใช้เยอะหรอกครับ
เออ
อ๋อเก็บไว้เยอะแล้ว
ติดตามข่าวคนบันเทิงได้ในเว็บบ้าบิน .com นะคะ และอย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ ไม่งั้นจะพลาดข่าวแซ่บๆนะคะ